มีคุณหมอท่านหนึ่งนะคะ เคยกล่าวไว้ว่านะคะ จะมีประโยชน์อะไรนะคะ ถ้าเรานะคะหาเงินทั้งชีวิตนะคะ หาเงินได้ร้อยล้านพันล้าน แต่สุดท้ายก็จำไม่ได้ว่าเงินเหล่านั้นเก็บไว้ที่ไหน หรือบางคนนะคะมีร่างกายที่แข็งแรงค่ะ แต่มีปัญหาในเรื่องของสมองและระบบประสาททำให้ไม่สามารถสั่งการร่างกายได้ เห็นไหมคะว่าสมองระบบประสาทและความจำสำคัญแค่ไหน วันนี้นะคะ นิ่มก็เลยมีผลิตภัณฑ์นะคะช่วยในเรื่องของการบำรุงสมอง ระบบประสาทและความจำมาเสนอทุกคนค่ะ นั่นก็คือตัว Flow ค่ะ ส่วนประกอบใน Flow นะคะ ตัวที่หนึ่งนะคะ ก็คือ Choline bitartrate ค่ะ ช่วยในเรื่องของการพัฒนาสมอง การเรียนรู้และความจำ ช่วยป้องกันและรักษาโรคสมองเสื่อมหรือโรคอัลไซเมอร์ค่ะ ส่วนประกอบตัวที่สองค่ะ ก็คือ Ginkgo biloba หรือใบแปะก๊วยค่ะ กระตุ้นการสร้างสารที่ชื่อว่า prostacyclin ค่ะ และกระตุ้นการหลั่งสารที่ชื่อว่าไนตริกออกไซด์ ช่วยในเรื่องของการคลายกล้ามเนื้อหลอดเลือดนะคะ ที่อยู่ในสมอง และยังช่วยในเรื่องของการไหลเวียนของเลือดในสมองได้ดีขึ้นด้วยค่ะ ส่วนประกอบตัวที่สามค่ะ โกจิเบอรี่ หรือเม็ดเก๋ากี้นะคะ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีปริมาณที่สูงมากๆเลยค่ะ ช่วยในเรื่องของการลดความเสื่อมของเซลล์ประสาทค่ะ ส่วนประกอบตัวที่สี่ค่ะ blueberry extract นะคะ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ที่ช่วยลดการเสื่อมของเซลล์ประสาทเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนประกอบตัวที่ห้าค่ะ ก็คือ L-carnitine ค่ะ L-carnitine นะคะ เป็นกรดอะมิโนนะคะ ที่ช่วยเพิ่มในการสร้างสารที่ชื่อว่าอะซิทิลโคลีนอีกแล้วค่ะ เป็นการนะคะเพิ่มในเรื่องของความจำค่ะ บำรุงสมองค่ะ บำรุงสารสื่อประสาท และช่วยทำให้การเป็นการเพิ่มสมาธิด้วยนะคะ ส่วนประกอบตัวที่หกค่ะ ก็คือ phosphatidylserine นะคะ ซึ่งทำหน้าที่เป็นโครงสร้างของเยื่อหุ้มสมองนะคะ และกระตุ้นการหลั่งคอรีนและอะซิทิลโคลีนนะคะ ซึ่งเป็นสารสื่อประสาทที่ช่วยในเรื่องของการพัฒนาสมองและความจำด้วยค่ะ ส่วนประกอบตัวที่เจ็ดค่ะ Grape Seed Extract นะคะ มีสารในกลุ่มไบโอฟลาโวนอยด์นะคะ ซึ่งเป็นสารที่มีโมเลกุลที่เล็กค่ะ ดูดซึมได้ดี เป็นสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ ที่ช่วยลดความเสื่อมของเซลล์ประสาทนะคะ คุณประโยชน์ของการกินนะคะ โฟลว์อย่างต่อเนื่องนะคะ ก็คือนะคะหนึ่งนะคะ ช่วยในเรื่องของการป้องกันและลดความเสี่ยงของการเกิดโรคสมองเสื่อมและโรคอัลไซเมอร์ค่ะ ช่วยบำรุงสมองนะคะ เพิ่มสมาธิ เพิ่มความจำ และประสิทธิภาพในการเรียนรู้ด้วยค่ะ วิธีการรับประทานโฟลว์ค่ะ รับประทาน หนึ่งถึงสอง แคปซูลก่อนอาหารเช้าค่ะ ผลิตภัณฑ์โฟลว์เหมาะกับใคร เหมาะกับคน สาม กลุ่มค่ะ กลุ่มที่หนึ่งนะคะ เป็นกลุ่มเด็กค่ะ ที่อายุ แปดถึงยี่สิบสอง ปีค่ะ โฟลว์จะช่วยพัฒนาสมองให้ปลอดโปร่งนะคะ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนรู้และความจำค่ะ กลุ่มที่สองค่ะ คือกลุ่มคนวัยทำงานค่ะ คือกลุ่มคนที่มีอายุตั้งแต่ ยี่สิบห้า ปีถึง ห้าสิบเก้า ปีค่ะ กลุ่มนี้นะคะ เป็นกลุ่มที่ต้องใช้สมองหนักมากเลยค่ะ โฟลว์จะช่วยเพิ่มความจำ บำรุงสมอง และเพิ่มสารสื่อประสาทค่ะ และกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่สามค่ะ ก็คือวัยพักสมองค่ะ คือกลุ่มคนที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปค่ะ เป็นกลุ่มคนที่มีเซลล์สมองที่เริ่มอ่อนล้าลงแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นโฟลว์ค่ะจะช่วยในเรื่องของการบำรุงความจำค่ะ ช่วยบำรุงเซลล์สมองค่ะ และป้องกันโรคอัลไซเมอร์ให้ด้วยค่ะ เป็นไงบ้างคะ เมื่อเรารู้แล้วนะคะว่าสมอง ระบบประสาทและความจำสำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ โฟลว์ทุกวันเลยค่ะ เพื่อบำรุงสมอง